วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ครูและนักเรียนในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการขับขี่ปลอดภัยมีวินัยจราจร ลดความเร็ว ลดความสูญเสีย สถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี โดยมีพลตำรวจตรีวัชรินทร์ ประสบดี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สวนเฉลิมภัทรราชินี หอคอยบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี